ก็จะต้องบอกว่า จริงๆเอ่อเนื่องจากตัวตัวผมเองไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนอะแต่เราเข้าใจว่าด้วย หลักของแบบ ONE Championship อะ กฎกติกาแล้วก็เรียกว่าโปรโตคอลของแบบที่เกิดขึ้นบนสังเวียนแล้วก็ที่เปิดเกิดขึ้นบนรอบๆสังเวียนเนี่ย มันจะมี strict มากอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นก็คือทำตามกฎกฎเกณฑ์กฎกติกามาตรฐานตรงนี้นะครับใน fight ของกัปปิตันกับอากิโมโตะเนี่ยเออมันก็มี ถ้าเราไปดูแบบในใน replay footage เนอะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกัปปิตันเองเนี่ยเขาก็ ชกแล้วก็ทำผิดกติกาอยู่ในหลายๆครั้งนะครับโดยการที่ว่าด้วยกฎกติกาคิกบ็อกซิ่งอ่ะ คุณเข่าได้แต่คุณห้าม clinch หรือห้ามจับแล้วก็เพื่อเข่าตรงนี้เลยเพราะอย่างยิ่งเนี่ยห้ามเข่าเข้าไปที่แบบเอ่อโน้มคอแล้วตีเข่าไปที่ตัวหรือใบหน้าในตรงนี้นะครับซึ่งก็เข้าใจว่าด้วยเอ่ออาจจะ background ของแบบกัปปิตันที่ train มาเนี่ยเขาก็อาจจะคุ้นชินกับระบบของการ train แบบมวยไทยมาตรงนั้นซึ่งมันก็เลยทำให้เขาอะทำละเมิดผิดกติกาตรงเนี้ยอยู่หลายครั้งนะครับซึ่งมันก็ ถ้ามองในมุมนึงอะคือมันก็ไม่แฟร์ด้วยกับทางอากิโมโตะที่เขาพยายามชกในตามกติกาคิกบ็อกซิ่งทุกอย่างแต่ว่าถูกแบบทำผิดกติกาไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้ตรงนั้นอะ fight มันก็ดูมันก็ดูไม่ดีเนอะคนที่ดูจากการถ่ายทอดสดจากเราทั่วโลกที่เขาดูคิกบ็อกซิ่งเป็นน่ะเขาก็จะต่อว่าว่าเอ้ยทำไมแบบทำผิดกติกาบ่อยขนาดนี้เออมันก็มันก็แน่นอนครับเวลามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องตักเตือนทั้งนักกีฬาตักเตือนทั้ง corner ซึ่งถ้าเกิดทาง corner เนี่ย เขาไม่เข้าใจในตรงนี้แล้วเขาเหมือนกับอาจจะแบบเหมือนกับอามีแบบอารมณ์หรืออาจจะมีกับอะไรที่ไปแบบ ต่อว่ากรรมการที่อยู่บนเวทีหรือแบบมี protest อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าทำให้สถานการณ์เนี่ยมันแบบ calm ลงในตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เออ มันมันเป็นปกติมาตรฐานที่มันจำเป็นต้องทำอยู่แล้วถ้ามันเกิดแบบความความไม่สงบในสนามหรือเกิดการผิดกติกาในตรงนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเราผมก็คงแบบ ตอบแทนแบบทางทางคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะแต่ว่าเราก็ยืนยันว่าสิ่งนั้นนะที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้เป็นการที่เราต้องการจะกลั่นแกล้งนักกีฬาคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นการที่จะต้องการจะ favor ให้อากิโมโตะที่มองบางคนอาจจะมองว่าเออเป็นนักกีฬาของ อีโว ตรงนี้นะครับซึ่งมันมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องของกฎกติกากับมาตรฐานของแบบโปรโตคอลที่เราเซตอยู่ในสนามที่มันถูกละเมิดขึ้นมามันจึงจำเป็นที่จะต้องแบบ handle ตรงนั้นเพราะถ้าเกิดเราลองไปดูใน fight ที่อากิโมโตะชกกับเพชรธนงเนี่ยอากิโมโตะตอนนั้นเป็นแชมป์แล้วด้วยนะของแบบเอ่อของแบบในรุ่นน้ำหนักนั้นเอ่อแต่เพชรธนงเนี่ยเขาก็ชกได้ในกติกาที่เขาเรียกว่าเขาทำการบ้านมาดีว่าโอเคกติกาคิกบ็อกซิ่งอ่ะมันต้องต่อยแบบนี้นะแล้วก็ในบางครั้งที่เพชรธนงเขาแบบเออพลาดพลั้งกรรมการเราก็เตือนแล้วกรรมการนั่นแหละก็คือคนเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ของเอ่อตอนที่กัปปิตันชกหรือตอนที่เพชรธนงชกเนี่ยแต่เพราะว่าเพชรธนงเนี่ย เขาศึกษาแล้วก็รู้ว่าเขาจะต้องชกและเล่นในกฎกติกาของคิกบ็อกซิ่งยังไง ตรงนั้นมันจึงไม่เกิดปัญหาตรงนั้นที่เกิดขึ้นในขณะที่ fight ของกัปปิตันกับคอนเนอร์เขาเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนกับศึกษากับกติกาคิกบ็อกซิ่งมันอาจจะดีพอหรือว่าด้วยแบบสัญชาตญาณหรือการควบคุมนักกีฬาไม่ให้เหมือนกับละเมิดกฎกติกาเนี่ยเขาไม่สามารถทำตรงนั้นได้เนี่ยมันเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง take action ในตรงนั้นครับ